ภายใต้ความนิ่งความเงียบของเขานะคะ การไม่ค่อยพูดไม่แสดงออกของเขาอะจริงๆแล้วอะคนคนนี้เขารู้สึกกับคุณแค่ไหนนะคะ คุณอาจจะดิวอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกหรือว่านิ่งๆใส่คุณ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาเจาะล้วงหัวใจเขาว่าจริงๆแล้วเขาชอบคุณขนาดไหนกันแน่นะคะ เดี๋ยวให้พี่ไพ่บอกกันนะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ Justice นะคะ เป็นไพ่ของการที่เขาว่าอยากชัดเจนกับคุณแล้วล่ะนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่คุณทุ่มเทให้กับเขามากกว่า ตรงๆกับคุณ ตรงๆกับเขามากกว่า ชัดเจนกับเขา เขาอยากจะกลับมามอบความยุติธรรมให้กับคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าก่อนหน้านี้คุณลงทุนลงแรงอะไรไปนะคะ คุณกำลังจะได้รับการตอบแทนจากเขาแบบเท่าเทียมกัน แม่หมอมองว่าคนนี้นะคะ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณแล้วแหละนะคะ ตัดสินใจแล้วว่าเป็นคุณนะคะ ใบต่อมานะคะ King of Wands นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างานนะคะ โฟกัสอยู่ที่เรื่องของการงานมากๆ เป็นคนเก่ง มีความสามารถขยันทำงานนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่หมกมุ่นเรื่องของการทำงานมากๆนะคะ แต่เขาก็เป็นคนเก่ง มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขายังเลือกได้นะคะ อยากจะโฟกัสเรื่องงาน หรือเขามีตัวเลือกเยอะ เขารู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่เขาอยากโฟกัสคือเรื่องของตัวเขาเอง และอยากจะเลือกไปเรื่อยๆ แต่มาคู่กับไพ่ Justice นะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้เขาเริ่มอยากจะชัดเจนกับคุณ เลือกแล้วว่าเป็นคุณนะ อ่ะ ไพ่มา confirm อีกใบนะคะ Judgment ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เขาอยากจะแสดงออกความชัดเจนกับคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ ไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาจะกลับมามอบความชัดเจน มอบความยุติธรรมกับคุณ และถ้ามันห่างกันหน้านี้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะกลับมา เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาเยอะ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็อยู่ของเขาได้ดีนะคะ แต่เมื่อเจอคุณนะคะ เขาเริ่มรู้สึกหวั่นไหวนะคะ แสดงว่าการเจอกันของคุณกับเขาในตอนแรกๆอะตัวเขาก็ไม่ได้จริงจังอะไรนะคะ เขามองว่าอยู่กับคุณมันมีความสุขก็อยู่ไป แต่เขาก็ยังอยากบ้างาน อยากทำอะไรตามใจนะคะ อยากจะมีคนเข้าหา อยากจะเลือกอยู่นะคะ แต่สุดท้ายนะคะเนี่ยค่ะ ใกล้ถึงเวลาที่เขาอยากจะมาชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ สี่เหรียญนะคะ ค่อนข้างหวงแหนมากๆนะคะ หึงหวงคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้ภายใต้ความนิ่ง ภายใต้ความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงอะเขาค่อนข้างมีความหวงแหนแล้วก็อยากจะผูกมัดคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยเป็นตัวเลือกของเขานะคะ เขากำลังจะตัดสินใจมาชัดเจนมาเลือกคุณแล้วนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้